ฟอกดำให้เป็นขาว เปิดขบวนการซื้อทองด้วยเงินเทา
สวัสดีครับผมวิทยาพรจันทวาสนะครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านสืบสวนสอบสวนทางการเงินและในฐานะรองโฆษกประจำสำนักงานปปงครับ
ทำไมทองถึงกลายมาเป็นสิ่งที่ใช้ในการฟอกเงินในช่วงนี้
เทรนเรื่องทองหนึ่งทองเราจะเห็นได้ว่ามูลค่าสูง พกพาได้ง่ายคล่องตัวสะดวกด้วยแล้วเป็นประเด็นต่อมาคือทองเนี่ยมันใช้ แทนเรื่องของสำรองเงินตราระหว่างประเทศได้ เพราะว่าทองเนี่ยราคาจะไม่ค่อยตก ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับส่วนแล้วทองเนี่ยมันจะถือว่าถ้าในฐานะของผู้กระทำความผิดเขาจะมองว่าใครมีทองคนนั้นอ่ะจะดูที่แบบว่าดูมีความน่าเชื่อถือ อย่างเช่นสมมุติว่าเรื่องคดีของการฉ้อโกงประชาชนเรื่อง call center เรื่องฉ้อโกงประชาชนหลอกลงทุนอะไรพวกนี้ไปดูมีความน่าเชื่อถือดูที่สมมุติว่าแสดงฐานะทางเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็ทองเนี่ยก็คือว่าพอท้ายสุดแล้วถ้าผู้กระทำความผิด สามารถที่จะหลบเลี่ยงได้นำทองออกนอกประเทศไปได้เขาก็สามารถใช้ทองเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้ในภายหลัง
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะการเดินไปซื้อทองโดยต่างชาติแล้วก็เอากลับประเทศตัวเองอย่างเงี้ย
ถามว่าง่ายไหม ไม่ได้ง่ายนะครับคือทางสำนักงานปปงจะมีสองส่วนที่สำคัญในการ หนึ่งมาตรการด้านการป้องกันนะครับการป้องกันนี้เราทำยังไง ในส่วนของการซื้อทอง สมมุติว่ามีคนมาติดต่อซื้อทองเนี่ยถ้าเป็นการซื้อทอง เงินสดตั้งแต่สองล้านบาทขึ้นไปจะต้องมามีการแสดง แสดงหนึ่ง เค วาย ซี คือทำให้เรารู้จักว่า เป็นใครอยู่ที่ไหนมีประกอบอาชีพอะไรนะครับแล้วก็ สองก็คือว่าจะมีการรายงานธุรกรรมตัวนี้มาที่สำนักงานปปงเรื่องของการซื้อนะครับ ซื้อทองดังกล่าว อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า เราก็ ทำให้ต่ำกว่าเกณฑ์สิไม่ถึงสองล้านสิ
อ่าใช่
อ่าอย่างนี้ต้องรายงานมาที่สำนักงานปปงไหม
ค่ะ
อย่างนี้ต้องรายงานมาที่สำนักงานปปงครับเพราะว่าเขาถือว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของธุรกรรมต้องสงสัย
อืม
ต้องสงสัยอย่างเช่นผมมาซื้อทอง
ค่ะ
ผมมาซื้อวันนี้ผมซื้อล้านแปดล้านเก้าล้านแปดล้านเก้าไปเรื่อยๆโดยไม่ถึงสองล้านพอรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมซื้อสองล้านขึ้นไป
ค่ะ
ผมจะต้องถูกปปงเข้ามาตรวจสอบ
แต่ถ้าเปลี่ยนร้านล่ะคะอย่างเช่นวันนี้ซื้อร้านนี้อีกวันหนึ่งย้ายไปซื้ออีกร้านหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะมีข้อมูลลิงก์กันให้เห็นไหมว่าคนคนนี้เป็นคนเดินสายซื้อทอง
ปกติแล้วถ้าเป็นคนที่ เขาอยู่ที่บริเวณนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ทางร้านเขาก็จะรู้จักเรื่องของการประกอบอาชีพหรือว่ารายได้ของเขาดีส่วน แต่ถ้าเป็นคนที่เป็นลักษณะของลูกค้าขาจร มาซื้อทองเขาก็จะต้องดูว่า บุคคลดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะซื้อทองคำจำนวนนั้นได้ไหม เขาอาจจะขอดูเรื่องของเอกสารประจำตัวเขาก่อนหนึ่งเรื่องของพาสปอร์ต
ค่ะ
พาสปอร์ตว่าเป็นบุคคลที่ อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงไหมที่จะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดไหม
อืม
ครับ
อย่างเคสล่าสุดเนี่ยค่ะที่บอกว่าเป็นอินเดียแล้วก็ไปซื้อทองตามร้านต่างๆแถวพาหุรัตน์นี่แหละ
ครับ
อันเนี้ยร้านจะต้องสงสัยไหมว่าเขาซื้อทำไมในอัตราในเท่านี้อะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆเขาอยู่ในประเทศไทยเขาก็สามารถซื้อได้อะไรเงี้ย
คือปกติแล้วถามว่าเรื่องของทองคำ ถ้ามีเรื่องของถ้าคุณมีเรื่องของการประกอบอาชีพที่สุจริต
ค่ะ
มีมีรายได้นะครับแล้วไปซื้อ แล้วก็มีการแสดงตัวตนอย่างชัดเจนว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนยังไงมาซื้อตรงนี้มันก็ สามารถที่จะทำได้แต่หาก กรณีดังกล่าวมีความสงสัยว่า คุณบอกว่าประกอบอาชีพ แต่ว่าอาชีพนั้นไม่สอดคล้อง
ค่ะ
กับรายได้ที่จะต้องมาซื้อทองเนี่ยทางร้านทองก็อาจจะเห็นว่าใช้ดุลพินิจว่าเป็นธุรกรรมต้องสงสัยก็รายงานคือธุรกรรมต้องสงสัยเนี่ยเขาไม่จำกัดจำนวนเงิน
อ๋อ
ครับคือแต่ถ้าสองล้านบาทขึ้นไปนะเป็นธุรกรรมที่บังคับต้องรายงาน ครับผม
แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีหลบเลี่ยงอีกอย่างเช่นไม่ซื้อด้วยตัวเองละถ้าอย่างนั้นซื้อด้วยตัวเองอาจจะดูว่าน่าสงสัย
ครับ
ใช้นิติบุคคลที่ให้คนไทยนี่แหละไปจดทะเบียนเป็นคนซื้อแทนแล้วก็นำไปแปรรูปถือออกไปแบบนี้ค่ะเคยเจอพฤติกรรมลักษณะนี้ไหม
มีมีครับลักษณะพฤติกรรมแบบนี้คือโดยปกติแล้วคือผู้กระทำความผิดเนี่ย เขาจะทำในลักษณะที่ปกปิดตัวตน
ค่ะ
คือไม่ให้คนอื่นรู้เลยว่า เขาต้องการ ได้ทรัพย์สินตัวนี้แล้วก็เพราะเพราะว่าคนที่ซื้อเป็นคนหนึ่งคนที่นำออกไปเป็นอีกคนหนึ่ง มาครับ
หมายถึงคนที่ซื้อจะเป็นชื่อบริษัท
ใช่
แล้วพอนำออกเนี่ยส่วนใหญ่นำออกเป็นทองรูปพรรณทองคำแท่งหรืออะไรอยากจะให้ลองเล่าเคสที่เคยเจอ
เคสที่เคยเจอก็คือว่าบริเวณชายแดนนะครับ
ค่ะ
ก็คือมีร้านทองร้านหนึ่ง สมมุตินะครับ
หมายถึงร้านทองอยู่ชายแดนเลย
ร้านทองอยู่ชายแดนอยู่ติดชายแดนเลย คือปุ๊บเขาใช้วิธีการคือว่า เขาไปรวบรวมพาสปอร์ต
ค่ะ
ของคนต่างประเทศมา
หมายถึงร้านเป็นคนทำ
ร้านเป็นคนทำพอรวบรวมพาสปอร์ตมา พอผมจะซื้อทองเนี่ยผมก็บอกว่าเอาพาสปอร์ตของนายกนี่นะมาซื้อทองเลย โดยผมที่ผมไม่ต้องแสดง
ค่ะ
ก็คือ เค วาย ซี ไม่ต้องแสดงตัวตนว่าผมเป็นใครยังไง
ก็คือใช้พาสปอร์ตม้า
ใช่ถูกต้องครับใช้พาสปอร์ตมาโดยที่ วัตถุประสงค์ของผมคือได้ทองอย่างเดียวโดยที่ผมไม่มีใครสามารถตามสืบหรือรู้ว่า ผมเนี่ย มาซื้อทองหรือว่าเอาเงินอะไรมาซื้อ
ค่ะ
จะจะรู้ได้เฉพาะว่านายกเป็นคนซื้อครับผม
ซึ่งร้านจะได้ประโยชน์จากการขายทองได้
ถูกต้องครับ
แล้วพาสปอร์ตนายกเนี่ยจะมาจากไหนคะ
ก็คือเขาจะเอามาไว้เลย
หมายถึงว่าเขาก็ไปหาซื้อมาเหมือนซื้อบัญชีม้าเนี่ยนะ
คือเหมือนคล้ายๆว่าสมมุติว่าผมเป็นผู้ค้ายาเสพติดจากอีกฝั่งหนึ่งผมก็รวบรวม คนที่เป็นลูกน้องหรือว่าคนที่อยู่ในอารักขาของผมเนี่ย
ค่ะ
เอามาไว้ที่ร้านทองเลย
อ๋อ
ครับแต่ว่าคนอยู่อีกฟากหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
อืม
พอมาซื้อปุ๊บคนนี้ก็จะเป็น คนที่แสดง
ค่ะ
พาสปอร์ต
ซึ่งวิธีการหิ้วออกก็น่าจะง่าย ที่ผ่านมาเขาหิ้วกันทางไหนคะ
ช่องทางธรรมชาติที่ที่เขาหิ้วออกกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามัน ประเทศไทยจะมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ที่ก็สามารถที่จะเอาออกไปได้หรือใช้ในลักษณะกองทัพมด
อ่า
กองทัพมดก็ขนไปเรื่อยๆขนไปตามสภาพที่สามารถที่จะขนออกนอกได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
แสดงว่าตอนนี้ที่มันมีประเด็นข่าวอยู่ว่าทางกัมพูชาเองขนทองออกจากไทยค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นพฤติการลักษณะใกล้เคียงกัน
ใช่ครับใกล้เคียงกันก็คือวัตถุประสงค์หลักก็คือว่า อาจจะมองว่าในท้ายสุดแล้วเงินตัวนี้สามารถที่จะเอาไปใช้ในการต่อยอดในอนาคตได้ ในทองตัวนี้
ค่ะพวกคริปโตพวกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ง่ายกว่าเหรอคะในการแบบหมุนเงินผ่านอากาศไปเลยไม่ต้องมาแบบถือของอะไรเงี้ย
คือพวกคริปโตอะไรพวกนี้มันจะต้องเอาเงินออกจากระบบ
อืม
แต่ทองนี่สมมุติว่าถ้าเราได้ไปเลยไปแลกเปลี่ยนเราได้ทันทีเลย
ค่ะ
พอสุดท้ายเรื่องของคริปโตเคอเรนซีต่างๆสุดท้ายเขาก็ต้องแปลงมาเป็นเงิน เพื่อเข้าบัญชีม้า บุคคลธรรมดาบัญชีม้านิติบุคคลและถอนเป็นเงินสดออกมา
อืม
พอสุดท้ายมันก็จะต้องใช้ตัวนั้น
ถ้าอย่างนั้นถ้าเราเทียบให้เห็นว่ากลุ่มอาชญากรรมที่ใช้ลักษณะของการถือทองที่เป็นสิ่งของกับที่ใช้เป็นคริปโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเส้นทางการสืบมันน่าจะยากคนละแบบ
ยากคนละแบบครับคือแน่นอนว่าเรื่องของ การขนทองผ่านช่องทางธรรมชาติถ้าถ้าไม่ไม่ได้มาจากเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
ค่ะ
หรือว่ามีผู้ชี้นำเบาะแสอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นการยาก
เป็นรุ่นเก่าไหมคะถ้าอย่างนั้นเป็นอาชญากรรุ่นเก่าไหม
ใช่อาชญากรรุ่นเก่าเพราะเมื่อก่อนอาชญากรรุ่นนี้ก็เป็นเรื่องพัฒนามาจากเรื่องขนเงินนั่นแหละ
อืม
ขนเงินผ่านแดน
ค่ะ
พอสุดท้ายก็เปลี่ยนเงินเป็นทองเพราะว่ามูลค่าสูงกว่า
ค่ะ มีทรัพย์สินอะไรบ้างที่ที่แบบว่าไปเจอแล้วมันไม่น่าจะแบบเป็นการแปลงโดยเครือข่ายที่เป็นการฟอกเงินอะไรเงี้ย
อ่าถ้า ตลกตลกนะครับคือทาง อ่าเคยมีคดีที่เราไปตรวจค้นทางภาคเหนือ
ค่ะ
เขาเอาเงินใส่ไว้ใน ไหข้างใต้แล้วก็เอาปลาร้าใส่
ใส่ไหไหเนี่ยนะ
ไห
อืม
เอาเอามัดใส่ถุงไว้
ค่ะ
มัดใส่ถุงไว้
เป็นแบงค์
อ่าเป็นแบงค์ใส่ถุงไว้แล้วก็เอาน้ำปลาร้าราด เขาเขาทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะทุกครั้งที่เราไปตรวจค้นน่ะ เราใช้สุนัขตำรวจ
อ๋อ
และเงินพวกนี้มันมีคราบยาเสพติด
ค่ะ
ก็คือกลิ่นปลาร้าเนี่ยมันกลบ
อ๋อ
มันกลบแต่ว่าที่เขาถูก นำไปสู่เรื่องของการยึดทรัพย์เพราะว่าเขาไม่ไปไหนเลย เขาไปนั่งเฝ้าแต่ไหปลาร้าอยู่
เยอะไหมคะ
เยอะครับส่วนของเรื่องของพวกคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยมันวิวัฒนาการว่าเห็นว่า มันมีระบบ ทางเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลที่ มันพัฒนาก้าวหน้าไปโดยคนไม่ไม่จำต้องที่ถือเงินสดไปใช้จ่ายตรงนี้พอใช้เรื่องของคริปโตแลกเปลี่ยนเป็นเงินเป็นอะไรความสะดวกมีแต่ว่ามันบางครั้งมันเรื่องจำกัดเรื่องของเทคโนโลยี
พอพูดถึงเรื่องการจำกัดเทคโนโลยีตอนนี้นะมันมีการบอกว่าทางอเมริกาเองทางอังกฤษเองหรือว่าทางเกาหลีเองเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะใช้ยาแรง
ครับ
ในการจัดการกับกลุ่ม call center ด้วยการสกัดแม้ยึดทรัพย์แม้แต่เป็นคริปโตก็ยึดได้
ครับ
ตรงนี้ไทยทำได้ไหมคะ
ไทยทำได้ครับไทยเคย สำนักงานปปงเนี่ยเคยยึดทรัพย์ในคดีเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหลายคดีแล้วครับและและเราก็ประสานเพราะว่าเรามี การประสานความร่วมมือไปอย่างต่างประเทศอย่างเช่นของ เอ็ม โอ ยู กับประเทศต่างๆหรือว่าเป็นเรื่องของ Egmont Group ที่เป็น เอฟ ไอ ยู คือหน่วยกองหน่วยข่าวกรองทางการเงินของประเทศต่างๆเนี่ย หลายประเทศเขาก็ให้ข้อมูลมาและนำไปสู่เรื่องของการยึดอายัดทรัพย์สินตรงนี้ได้
แล้วที่เขาบอกว่ามันเป็นเงินในอากาศถ้าเราถ้าอาชญากรไม่บอกอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ไม่ทางไม่มีทางเข้าถึงอย่างเงี้ยค่ะ
มันไล่สายเส้นเงินได้มันมีเครื่องมืออยู่ครับเครื่องมือไล่สายอย่างเช่นสมมุติว่าจากเงินในบัญชีไปสู่เงินในกระเป๋าคริปโตเคอเรนซีเราก็สามารถไล่ได้แต่คือแต่มันจะมีข้อจำกัดบางประการในเรื่องของกระเป๋านิรนาม
อืม
ถ้ากระเป๋านิรนามการตามมันจะยากเพราะว่ามันไม่ได้รับอนุญาตซึ่งซึ่งนั้นก็จะเราก็ต้องหาวิธีการที่จะดำเนินการในอนาคตเพื่อป้องปรามในเรื่องนี้ ครับ
อย่างกรณีคริปโตเนี่ยค่ะเราสามารถขยาย มีข้อกฎหมายตัวไหนที่ขยายไปยึดนอกประเทศได้ไหมคะ
กฎหมายของปปงมีส่วนหนึ่งเขาเรียกว่า long arm investigation คือการสืบสวนสอบสวน โดยใช้เขาเขาเรียกว่าการยื่นแขนยืดขาออกนอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้เฉพาะเรื่องการดำเนินคดีทางแพ่ง ของปปงคือเรื่องของการยึดอายัดทรัพย์เราเคยประสบผลสำเร็จในการนำทรัพย์สินที่อยู่ต่างประเทศมาที่ประเทศไทยแล้วอย่างเช่นล่าสุดก็คือที่ นำเงินสดในบัญชีธนาคารที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กลับมาในประเทศไทย
อันนี้เป็นเครือข่ายยาเสพติด
เป็นยาเสพติด
ค่ะแต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าประเทศปลายทางจะต้องให้ความร่วมมือกับเราด้วยหรือเปล่า
ต้องให้ความร่วมมือ คือต้องให้ความร่วมมือแต่ว่ามันมันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าการแบ่งปันทรัพย์สินหรือว่า asset sharing อยู่ว่าเขาต้องการอย่างเช่นว่าเขาเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินตรงนี้เขาอาจจะขอค่าดูแลทรัพย์สิน ไว้ตรงนี้ครับซึ่งนั่นจะต้องเป็นการเจรจา ระหว่างรัฐแล้วครับ
มีคำถามว่าตอนนี้ปปงเรื่องของการฟอกเงินน่าจะเป็นกฎหมายที่ทางเครือข่ายอาชญากรรมน่าจะกลัวมากที่สุดเพราะว่าเป้าหมายของเขาคือการสร้างเงินสร้างสร้างทรัพย์สินเนาะถ้าสมมติว่ามันมาจบที่การถูกยึดเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นที่ว่าทำมาแล้วไม่ได้อะไรเลย
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
คิดว่ามันเป็นแบบนั้นไหม
คิดว่าตรงนี้เป็นแบบนั้นเพราะว่าอาชญากรรมทุกประเภทเนี่ย สุดท้ายเขาต้องการได้รับเงินหรือทรัพย์สินมาใช้ในการประกอบอาชีพหรือว่าในชีวิตประจำวันเพื่อความสุขสบายในอาชีพในในการดำรงชีวิตของเขา ถ้าไม่มีตรงนี้ไปปุ๊บเหมือนเขา ถูกลงโทษอย่างเช่นถูกจำคุกแล้วออกมาแล้วมันไม่มีทรัพย์สินที่เขาจะดำรงอยู่ได้เขาก็จะวนกลับ ไปทำ ในส่วนนั้น
ตอนนี้มีการเปรียบเทียบระหว่างไทยแล้วก็หลายๆประเทศที่เขาใช้กฎหมายเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยค่ะว่าไทยอาจจะดูอ่อนกว่าคนอื่นอย่างเงี้ย มองยังไง
มองตรงนี้คือประเทศไทยเนี่ย เรื่องกฎหมายเราพร้อมที่จะดำเนินการนะครับคือบางอย่างอาจจะต้องเรื่องของพยานหลักฐานนะครับที่ที่สามารถพิสูจน์บางอย่างอาจจะคดีบางคดีอาจจะไม่ได้ ออกมาสื่อมาทางสื่อสาธารณะเพราะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานบางคดีของคดีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้าน ทางปปงก็มีการยึดอายัดไปแล้วแต่ว่าก็คือว่าอาจจะรอ รอให้เครือข่ายอื่นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าออกจากสื่อ แล้วการอาจจะไปกระทบบุคคลที่เรากำลังตรวจสอบอยู่ และอาจจะนำไปสู่เรื่องของการโยกย้ายจำหน่ายทรัพย์สินมันจะมีผลทำให้เรื่องของการติดตามทรัพย์สินเป็นไปได้ยากซึ่งถ้าสมมุติว่ามันมี การดำเนินการที่ถึงขั้นตอนเรื่องของการเสนอศาล ตรงนี้ทางปปงอาจจะตรงนี้อาจจะมา แถลงให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนหรือว่าประชาชนทราบว่าความคืบหน้าว่าปปงได้ทำอะไรไปบ้างแล้วแล้วก็ เรื่องไหนที่อยู่ระหว่างดำเนินการบ้างครับ
เอาล่ะค่ะวันนี้เราก็พอจะได้ความรู้นะคะว่าเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยบางทีมันก็มาเกี่ยวพันกับเราโดยไม่รู้ตัวแหละถ้าเราไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้คนอื่นโอนเงินเข้ามานะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ